อ้าว พ้อกันอีกคือเก่ากับช่างฤทธิ์คนขายแรงครับพี่น้อง กำลังเริ่มก่อหลังแรกครับพี่น้อง ไอ้โครงหลังคากะแล้วเบิดแล้วพี่น้อง วันจันทร์มาก็สิได้มุงสันไทย นี่แหละครับ สี่หลัง หลังบ่ใหญ่หรอกครับพี่น้อง เนี่ย ทีมงานกำลังเร่งหลังที่สี่ หลังคา โครงหลังคา เหลือแต่ติดแผ่นลมข้างหลังครับพี่น้อง นี่แหละ ทีมงานช่างฤทธิ์คนขายแรงคือเก่า นี่แหละครับ ทีมงาน มีบ่หลายครับ สี่ห้าคนนี่แหละครับพี่น้อง มีแต่ผู้บ่าวเหลือหน่อยครับพี่น้อง นี่แหละครับ เหลือติดแต่แผ่นลมข้างหลังสองแผ่นก็จบแล้วพี่น้อง มื้อนี้ วันอาทิตย์ก็จะได้พักผ่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ